ผมเชื่อว่ามีใครหลายๆคนที่สับสนน่ะ ว่ากูจะปิด หรือจะยังไง เคยไหมแบบตั้งใจมากเราจะถือชน TP ชน TP สุดท้าย มันกำไรแล้วนะ แล้วคุณไม่ปิดสุดท้ายชน stop loss แล้วคุณรู้สึก fail คุณเสียความมั่นใจไปเลยว่า แล้วสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ เราควรจะทำอะไรกันแน่วะ เราควรจะปิดหรือไม่ปิด ควรจะชนหรือจะอะไร พอร์ตลดลงด้วย พอคุณเสียความมั่นใจอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเสียไปหมดเลย มันจะเป็น vibration ที่มันดึงกันให้มันลงนะครับ อันนี้มันมีคนที่ Q&A ผมมานะครับ แบบว่า เฮ้ยโค้ชเราจำเป็นไหมที่เราจะต้องถือชน TP SL ไปเลย โดยที่ไม่ต้องคำนึงอะไรหน้างาน นะครับ หรือเราจะปิดกำไรก่อนที่มันจะถึง TP ถ้าเราเห็นว่ามันแปลกๆแล้วโครงสร้างมันกำลังเปลี่ยนปิดก่อนได้ไหม หรือว่าเนี่ยมันเรารู้ว่าเราผิดแล้วอ่ะ เราเข้าออเดอร์ไป เรารู้แล้วว่ามันกำลังจะผิดนะ เรา cut ก่อนได้ไหม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าแต่ละคำตอบเนี่ยมันไม่ได้มีผิด ไม่ได้มีถูก เสมอไปนะครับ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน เดี๋ยวจะบอกให้ว่าผมเป็นสไตล์ไหนนะ เดี๋ยวบอกให้ ผมได้ไปทำการทดสอบมาแล้ว ได้ไปทำการวิจัยกับตัวเองมาแล้วนะครับ ลองผิดลองถูกกับเรื่องนี้มา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือ ประเด็นของเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะชอบอะไรมากกว่ากันใช่ไหมครับ ผมลอง TPSL ตามแผนเลย ทำตัวเองเป็นบอท ทำตัวเองเป็นหุ่นยนต์ ไม่สนอะไรเนี่ย TPSL TPSL ไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม เวลา TP มันก็ดีครับ เวลา SL มันรู้สึกแปลกๆ มันรู้สึกแบบบางทีเราจะถือชน TP แต่ว่ามันอีกนิดนึงมันไม่ได้ แล้วมันร่วงลงมา มันชน stop loss มันสร้างความรู้สึกแปลกๆให้กับผม มันสร้างความรู้สึกแบบ มีลึกๆ มีอารมณ์เสียดายเกิดขึ้นมา ใครพอจะจำอารมณ์แบบนั้นได้บ้าง ลึกๆ มีอารมณ์โกรธตัวเองขึ้นมา ลึกๆ มีอารมณ์โดนทรยศหักหลังขึ้นมาครับ ผมเห็นความแปรปรวนในจิตใจผม ผมพยายามถามมาตลอดว่าเฮ้ยผมจะจัดการปัญหานี้ยังไงดีวะ ผมพยายามที่จะทำตัวเองให้เป็น robot เป็นคนที่ไม่มีใจ เป็นคนที่ไม่มีอารมณ์เกิดขึ้น แต่ยังไงเราก็เป็นมนุษย์อยู่ดีครับทุกคน ยังไงเราก็มีอารมณ์เกิดขึ้นมาอยู่ดี แต่ผมรู้เลยว่าถ้าเกิดเรามีอารมณ์ กลัวขาดทุน มีอารมณ์โดนทรยศหักหลัง มีอารมณ์กังวลต่างๆนานา มีอารมณ์รู้สึกไม่ปลอดภัย เห็นไหมครับว่ามันเกิดอารมณ์แบบนั้นขึ้นมา อารมณ์กลัวการเทรด อารมณ์รู้สึกไม่ปลอดภัย ถ้าเรายังคงอารมณ์แบบนั้นอยู่ มันทำให้การเทรดต่อไปเทรดไม่ได้เลย ต่อให้ตอนแรกเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำตามแผน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันทำได้แค่ 3-4 ครั้งตามแผน แต่ถ้าเกิดมันยังผิดอยู่นะ มันยังแบบ fail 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 อย่างเงี้ย รอบที่ 5 รอบที่ 6 เบรกแผนกระจุยกระจายเลยครับ เพราะพลังงานมันไม่ได้แล้ว มันไม่โอเคแล้ว แต่อันนี้คือสำหรับตัวผมนะ ไม่ได้บอกว่าคนที่ทำตาม TPSL ผิดนะครับ เพราะว่าในเรื่องตรงนี้ก็จะมีคนบางคนที่เก่งมากๆกับการ ไม่รู้สึกอะไรเลย ที่ชน TPSL ได้ตลอดมันมีคนแบบนั้นจริงๆ แล้วการชน TPSL ได้ตามแผน อันนั้นคือสิ่งที่ดีตามระบบครับ มันคืออุดมคติ จริงไหม สุดท้ายเขาจะเหลือกำไร ถ้าทำได้นะ ถ้าไม่เบรกแผน แต่สำหรับผม ผมเป็นในแบบที่2นี้ครับ ผมเป็นในแบบที่2นี้เลย แบบที่2ครับ เห็นแล้วว่าจะถึง TP อีกนิดนึงจะถึง TP เราสังเกตโครงสร้างก่อน ดูก่อนว่ามันจะไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อได้เอา แต่ถ้าเกิดโครงสร้างว่าเฮ้ย มันจะชนหรือว่ามันกำลังจะกลับตัวแล้ว ผมปิดก่อน เซฟก่อน รู้ไหมครับว่ากำไรที่แท้จริงในการเทรดก็คือ การที่คุณปิดกำไรไปแล้ว นั่นคือกำไรที่แท้จริง ถ้าเรายังปล่อยให้มันเด้งไปเด้งมาอยู่มันคือไม่ได้กำไรนะครับ แล้วการที่เราปิดก่อน มันอาจจะ มันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียว รู้ไหมการปิดก่อนถึง TP สร้างข้อเสียอะไร ผมมาลองนั่งโค้ดตัวเองนะ มาลองนั่งเปรียบเทียบนะครับ ปิดก่อนถึง TP มีข้อเสียยังไง และมันมีข้อดีอะไร คุณคอมเมนต์มา วันนี้เรามาลองเปรียบเทียบกัน จะได้ตกผลึกนะครับ บางคนน่ะ เนาะเรียนกันไปแล้ว แล้วก็โฟกัสมากๆเลยที่จะทำตามแผนใช่ไหมว่าจะชน TP จะชน SL แต่บางทีผมมองว่าคุณเครียดเกินไปอ่ะ แบบว่าจะต้องชน TP จะต้องชน TP แต่ว่าแบบ มันไม่ถึง TP อ่ะจริงๆมันก็ปิดก่อนได้ใช่ไหมครับ แต่เขาอาจจะเครียดเกินไปที่มันจะต้องทำตามแผนสุดท้าย เวลาที่มันไปชน stop loss อ่ะแล้วเขารู้สึก fail หนัก พอมัน fail หนักมันไปต่อไม่ได้นะครับ มันเกิดความไม่สมดุลของจิตใจเกิดขึ้น ไหนใครเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจ ปิดก่อนถึง TP นะครับ ข้อเสียคือถูกต้องครับ RR ไม่เป็นไปตามแผน RR ไม่เป็นตามแผน แล้วก็มีข้อเสียว่ากำไรเนาะก็คือเรื่องของกำไรนะครับ กำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็นถูกต้องไหม แต่ข้อดีครับ 1 สร้างความรู้สึกปลอดภัย อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียแล้วตัดสินใจเองนะ ผมไม่ได้บอกว่าแบบไหนถูกหรือแบบไหนผิดนะครับ มันอยู่ที่ว่าแบบไหนสมดุลกับคุณคอมเมนต์คำนี้มา มันอยู่ที่คำนี้ครับว่าแบบไหนสมดุลกับคุณ คุณต้องเข้าใจตัวเองอ่ะ ผมว่าการเทรดนี่มันมีแบบหลากหลายรูปแบบมาก มันมีหลากหลายรูปแบบการบริหารความเสี่ยงเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่อะไรมันสมดุลกับเราอ่ะ มันคือแค่นั้นเองครับ คือแค่นั้นเลย อะไรสมดุลกับเรา หาความสมดุลของตัวเองให้เจอ มีข้อดีอะไรอีกครับ สร้างความรู้สึกปลอดภัย 2 เก็บกำไรได้จริง 3 ไม่เสี่ยงขาดทุนแล้ว เพราะว่าปิดกำไรไปแล้ว ไม่เสี่ยงขาดทุน ไหนใครเข้าใจพิมพ์บอกหน่อยนะว่าเข้าใจ เราพยายามกดมันไว้มันยิ่งคุกรุ่น เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าทำยังไง ไอ้เรื่องเนี้ยผมปลดล็อกแล้วผมแสงออกหัวมากแล้วผมรู้สึกมีความสุขในการเทรดมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเนี่ยอยากจะมาปลดล็อกให้นะ ผมติดเรื่องนี้อยู่นานมาก ผมติดเรื่องแบบกูจะต้องชน TP หรือกูจะปิดก่อนดีเนี่ยแบบติดอยู่นานมาก ปรึกษาใครก็ไม่มีใครให้คำตอบกับตัวเองได้ จะต้องมานั่งโค้ดมานั่งตกผลึก แล้วแบบแสงออกหัวเลย อ่ะมาดูเรื่องนี้ครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำได้อีกหนึ่งกรณีนะ ถ้าเกิดคุณจะเป็นสายปิดก่อน คุณต้องทำให้ได้ครับ คือคุณต้องฝึกเขาเรียกว่า cut ก่อนจะถึง SL ถ้าโครงสร้างเปลี่ยน คุณต้องฝึกเรื่องนี้ให้ได้ แล้ววิธีการตรงนี้นะครับ มันจะเป็นวิธีการที่ไม่สามารถที่จะวางแผนได้ด้วย RR เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ มันเป็นวิธีการที่ไม่สามารถวางแผนได้ด้วย RR แบบนั้น ถ้าคุณจะวาง RR เป๊ะๆตามระบบแบบเชิงคอมพิวเตอร์ เชิง robot แบบนั้น นั่นแหละ อันนั้นคือเชิง robot เชิงคอมพิวเตอร์ เชิงทฤษฎี มันก็จะต้องซีเรียสเรื่องการชนตามแผนจริงไหมครับ แต่ในสไตล์ตรงเนี้ยไม่ได้ซีเรียสเรื่อง RR แต่ซีเรียสเรื่องการเอาชนะได้ในวันและได้กี่เปอร์เซ็นต์ มันซีเรียสแค่ตรงนั้น แค่จบวันคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะ คือผมเทรดใช่ไหมครับ ผมมี skill ในการมองกราฟในหลากหลาย time frame สมมุติเราเข้าเทรดใน H1 แต่ผมเห็นแล้วว่าโครงสร้างใน M5 M15 มันเพี้ยนว่ะ มันเปลี่ยนไปว่ะ ผม cut ก่อนเลย คือสมมุติว่าถ้าจะต้องโดน stop loss เนี่ย ผมอาจจะโดนที่ 1,000 ดอลลาร์ แต่ผม cut ไปก่อนที่ 200 ดอลลาร์ แบบนี้โอเคไหมครับ cut ทิ้งไปก่อนเลยที่ 200 ดอลลาร์ และถ้าเกิดว่าเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตมานะ โครงสร้างมันเปลี่ยนแล้ว ผมรู้เลยว่าผม cut ทิ้ง แต่ถ้าเกิดผมไม่ cut ทิ้ง มันจะไปโดน stop loss และผมเสียที่ 1,000 ดอลลาร์ ดังนั้นการ cut ก่อนที่ 200 ดอลลาร์แบบนี้โอเคไหมครับ เห็นป่ะ มันทำให้เราเสียน้อยลง โครงสร้างเปลี่ยน cut ก่อนเลย แต่สิ่งที่คุณจะต้องมีอีกก็คือ skill นี้ไม่เสียดาย นี่คือสิ่งที่ผมได้มาในปีนี้ skill นี้ไม่เสียดาย เพราะอะไร เพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวผมเทรดรอบหน้าผมทำกำไรได้มากกว่านี้ ผมรู้แบบนี้ครับ อย่างที่สองครับ กล้าที่จะเข้าใหม่ บางทีการที่เรา cut ไปก่อนเนี่ย เพราะเราเห็นโครงสร้างมันเปลี่ยนจริงไหม แต่ถ้าเกิดว่าโครงสร้างมันกลับมาแล้วมันมีการ confirm อีกหนึ่งครั้ง ก็กล้าที่จะเข้าใหม่และ run กำไรไปครับ ผมรอดมาตลอดเลย ผมทำแบบเนี้ย มันเป็นเหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แล้วก็ run กำไรใหม่ ข้อเสียของเรื่องนี้ครับ มีข้อเสียอย่างเดียว อาจจะกำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็น โอเคปะแต่ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือกำไรครับ <laughs> และก็ลดการขาดทุนที่มากเกินไป เอาใครตามทันพิมพ์มาบอกหน่อยว่าตามทัน และผมชอบสไตล์นี้มาก แต่ต้องบอกงี้นะครับว่าการเทรดสไตล์แบบนี้นะ มันเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์สูงแล้ว เป็นคนที่ตัดสินใจได้แล้ว และไม่เสียความมั่นใจด้วยครับ ไม่เสียความมั่นใจด้วย มีคนถามว่าการ cut ก่อนถือว่าไม่ทำตามแผนหรือไม่ คำถามนี้ดีมากๆนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าแผนของเราคืออะไร มันอยู่ที่ว่าเงื่อนไขของแผนเราคืออะไร ถ้าเงื่อนไขของเรานะ อย่างแรกนะครับคือ 1. ถือชน TPSL แต่ผมมีเงื่อนไขสำรองครับ ว่าถ้าโครงสร้างเปลี่ยน cut ได้เลย แบบนี้คือแผนไหมครับ ถ้าผมสร้างแผนผมไว้2เงื่อนไขแบบนี้ อันนี้คือแผนผมไหมครับ นี่คือแผนไหมครับ มันคือแบบนี้ <laughs> เอาไหนใครเข้าใจพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ โครงสร้างเปลี่ยน cut ได้เลย อันนี้เป็นสไตล์เทรดของคนที่อ่าน multi time frame ได้นะครับ และที่สำคัญคือประสบการณ์สูงแล้ว และรู้ว่าเดี๋ยวเทรดรอบต่อไปก็ชนะได้กำไรมันจะเกินขาดทุน เนี่ยคือเงื่อนไข ถ้าโครงสร้างไม่เปลี่ยนก็ถือ จริงไหมโครงสร้างไม่เปลี่ยนถือไปเลยครับ ถือไปเรื่อยๆ มันจะมีโอกาสทำกำไรต่อได้ ถ้าโครงสร้างเปลี่ยน cut ทิ้ง มันก็คือแผน มีใครตามไม่ทันไหมครับ ตอนแรกผมเป็นอย่างนี้เว้ย ผมก็ติดเหมือนที่ทุกคนติดเลย เข้าใจเหมือนที่ทุกคนเข้าใจเลยครับว่า เอ้ยเราเดี๋ยวปิด เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวปิด เดี๋ยวเปิด มันทำให้เราสับสนในแผนไหม มันทำให้เราไม่เข้าใจในแผนไหม แต่คุณรู้เคล็ดลับไหมว่าทำไมผมถึงปิดแล้วเปิดใหม่ได้ ปิดแล้วเปิดตีปิงปองกับมันได้ มันเป็นเพราะผมมี skill นี้ครับ skill เทรดสั้นใน TF M5 M15 มันคือ skill นี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมมาผสานกันอย่างลงตัวเลย เหมือนกับในตัวผมเนี่ยมีทั้งมี skill การเทรดถือระยะ กับมี skill การ scalping เอา2อย่างมาผสานกันได้อย่างลงตัวเลย และสิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจอีกนะครับว่าการเทรดมันไม่ได้สำคัญที่การถือระยะได้ไกลๆอย่างเดียว โอเคนะ จุดวัดของคุณอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะถือระยะไกลๆได้อย่างเดียวครับ จุดวัดมันคือการทำเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรอบ เข้าใจคำนี้ว่ามันคือการทำเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรอบ ถ้าสมมุติเราเล่นสั้นในระยะ M5 M15 อย่างเงี้ย เราสามารถทำล็อตให้มันใหญ่ขึ้น แต่ run ระยะน้อยๆนะครับ มันมีค่าเท่ากับการกดล็อตน้อยๆแต่ run ระยะไกลๆ ดังนั้นการเทรดมันฟรีสไตล์มากเลยครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะออกแบบมันแบบไหนเนาะ ผมมองว่าเนี่ยมันคือทางตรงกลาง ทางตรงกลางเลย โอเค คนที่เทรดแบบนี้ได้ก็คือคนที่เข้าใจสภาวะ แล้วก็มีฝีมือในการเทรดมาระดับหนึ่งแล้ว scalping ได้ เทรดถือระยะได้ ไม่สับสนในแผน โอเคไหมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เทรดล่าสุดเนี่ยผมทำกำไรในรอบตรงนี้ไป นี่เนาะ pattern ตรงนี้ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ราคาขึ้น ลงมาติด เราทำกำไรทะลุตรงนี้นะครับ ผมเล่น buy อัดกลับขึ้นไป นี่ผม buy ไปตำแหน่งนี้ buy ไปนะครับ ดูที่กำไรเยอะป่ะเนี่ยไปปิดข้างบน แต่ว่าตามแผนผมแล้วอ่ะมันนี่ผมควรจะไปปิดตรงนี้ ดูนะ ถ้าเกิดผมแบบเป็น robot เลยนะ แล้วผมยึดมั่นว่าผมจะต้อง TP ตรงนี้เท่านั้น ผมจะต้องไป TP 2641 เท่านั้น ถ้าผมยึดมั่นตรงนี้ผมตายปะจากกำไรที่ได้มาผมขาดทุนเลยนะ อ่ะใครเห็นภาพแล้วพิมพ์บอกหน่อยว่าเห็นภาพ ผมเข้า buy ตรงนี้ และถ้าเกิดตามแผนมันจะต้องไป TP ตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ยติด retest ข้างบน เนี่ยต้องมาติดคอตรงนี้เนาะเนี่ยตามปกติตาม pattern แล้วมันจะไปถึง ถ้าผมจะต้องรอให้มันไปถึงจริง ๆ ตามแผนแบบว่าไร้ใจไม่ต้องคิดอะไรเยอะง่ายๆ ชน TP SL เคสนี้ครับผมจะชนกันทุน และผมจะไม่ได้อะไรในเรื่องนี้ แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้ลึกๆ ผมจะรู้สึกที่แม่งผมเสียเวลา อันนี้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะ ผมเสียเวลา ผมเสียดาย ผมเสียโอกาส ผมรู้สึกโดนทรยศ ผมโดนหักหลัง ผมไม่โอเคกับการมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้น ใครเข้าใจพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจ มีคนถามนะครับว่าการออกล็อตใหญ่บ้างล็อตเล็กบ้างถือว่าหลุด MM ไหมไม่หลุด MM ครับ มันอยู่ที่ว่าการออกล็อตใหญ่ตรงนั้น แล้วเวลาเสียเสียเท่าไหร่ มันเขาเรียกว่าการคำนวณแบบเรียกว่า fix loss ถ้าเกิดเป็นทางบาโวอาจารย์เตอร์เขาจะสอนว่าแบบอะไรแบบ fix fact ใช่ไหมมันสามารถปรับระยะได้ครับ เราลงล็อตใหญ่ขึ้น แต่ระยะการขาดทุนเราน้อยไงจุดเข้าเรามันคมมาก ที่ทำให้ระยะขาดทุนมันน้อย มันเลยไม่ได้เสียอะไรเยอะเลยครับ มันคือการหมุนหมุนล็อตเล่นในเกมการเทรดอันนี้เดี๋ยวลองไปทบทวนนะครับ ถ้าเกิดเรียนกับผม มันคือการเทรดแบบ fix loss เสียให้มันเป็นแต้มเท่าหน้างานตรงนี้ผมตัดสินใจยังไง ผมตัดสินใจยังไงนะ ผม buy ไปตรงนี้แล้วราคาขึ้นมา พอ buy มาจุดนี้ปุ๊บราคามันขึ้นมา แล้วราคากำลังจะลง ผมเห็นแล้วว่าราคากำลังจะลง ผมปิดก่อนหนึ่งที ผมปิดตรงนี้ก่อนหนึ่งทีนะครับ แล้วผมก็เข้าใหม่ ราคาลงมาติดตรงนี้อีกรอบ ผมเข้าใหม่อีกหนึ่งรอบ ผมเป็นสายทำรอบนะครับ สายตอด ผมเล่นทำรอบเลย ปิดก่อนข้างบนหนึ่งที ราคาลงมาติด EMA 200 ติดโซน retest ตรงนี้ ผมทำอีกหนึ่งรอบครับ ราคาเด้งไปใกล้ๆเดิม ผมปิดอีกหนึ่งรอบ <laughs> ทำรอบไปก่อน ดูเชิงว่ามันจะทะลุยอดเดิมได้ไหม ถ้าทะลุยอดเดิมได้ผมตาม เพราะว่ามันจะไปต่อได้แล้ว ผมก็รอดูต่อไปนะครับ ก็ดู เอ๊ะ มันไม่ไปต่อ ผมก็ไปย่อยโครงสร้างครับ จาก time frame H1 ผมไปย่อยโครงสร้าง ไปดูใน time frame M30 ดูซิว่ามันมีโครงสร้างอะไรว่าทำไมมันยังไม่ไปต่อ ดูไปนะครับ เขาก็เหมือนกับยังติดอะไรบางอย่างขึ้นมาตรงนี้ ผมเห็นแล้วว่าเอ้ยน่าจะทำ W อย่างนี้ไปได้นะอึบอึบขึ้นมาผมก็เข้าตรงนี้ต่อครับ buy ตรงนี้ ราคาเด้งกลับไปที่เดิม ผมปิดก่อน แล้วสิ่งที่สังเกตเห็นก็คือ เห็นโซนไส้ เห็นไหมเริ่มแล้ว มันเริ่มส่งสัญญาณแปลกๆ โครงสร้างมันเริ่มส่งสัญญาณแปลกๆครับว่า เฮ้ยเนี่ยมันมีไส้เดิมอยู่นะ ไส้เดิมอยู่มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าราคาเขาพยายามจะผ่านแต่ว่าราคามันไม่ผ่านขึ้นไปสักทีครับ จริงๆมันควรจะผ่านไปได้ตั้งนานแล้วถ้าโครงสร้างมันจะขึ้นมันควรจะขึ้นไปแล้วแต่มันไม่ขึ้นสักทีนึงมันติดติดติด ประกอบกับ stochastic ก็ confirm ว่ามันอยู่สูงแล้วผมเลยตัดสินใจไม่ไปต่อ และผมก็อวยพรในใจครับว่าถ้ากราฟมันไปต่อผมก็ยินดีด้วยนะ ยินดีกับคนที่ได้จนถึง TP ด้วย และผมก็ตัดใจเลยว่าผมพอแล้ว และผมก็ไม่เสียดาย เนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องทำ ใคร get บ้างพิมพ์บอกหน่อยว่า get เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจปิดก่อนที่มันจะไปถึง TP ตามแผนของคุณนะครับ คุณก็ต้องอวยพรมันได้ด้วยว่าอวยพรคนที่เขาถือไปถึงนะ ยินดีกับเขาด้วยยินดีล่วงหน้าไปเลยใครถือถึงยินดีด้วยแต่เราพอใจณจุดนี้แล้วเพราะเรารู้สึกว่าโครงสร้างมันแปลกๆแล้วเราไม่ขอเสี่ยงแล้วนะเราขอจบการเทรดแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ bye bye พอใจฟินขอบคุณ ผมทำอย่างนี้ตลอดครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเอาเท่านี้เราก็โอเคแล้ว get เนาะแล้วเรามาทำความเข้าใจกันใหม่ทุกคนจริงๆแล้วการเทรดเราต้องการอะไร ต้องการอะไร คุณก็ต้องการปิดให้มันเป็นบวกนั่นแหละ ใช่เปล่า จะไปอะไรมากครับมันก็เนี่ยฟรีสไตล์ เนี่ยอันนี้คือผมเทรดแบบนี้เลยมันก็ต้องการปิดให้มันเป็นบวกนั่นแหละ ก็ทำไปแบบนี้มันก็บวกแล้ว สิ่งสำคัญคือหยุดตัวเองได้ไหม พอใจไหมขอบคุณมันได้ไหมเสียดายมันไหมถ้ายังมีความเสียดายมีความโลภคุณจะแพ้ตลาดนี้ ไหนใคร get พิมพ์บอกหน่อยว่า get เข้าใจกระบวนการนี้ครับไปฝึกนะฝึกการอ่านโครงสร้างนะครับ แล้วเข้าใจยังครับว่าทำแบบนี้มันผิดแผนหรือว่าไม่ผิดแผนคือผมมองว่าการทำแบบนี้มันได้สมดุลภายในของผม โอเคไหมเรามาถอดผลึกเรื่องสมดุลภายในกัน การที่ผมปิดและผมถือกำไรเอาไว้ ผมรักษาสมดุลภายในของตัวเองครับคือ ผมรู้สึกไม่ขาดอ่ะ เหมือนผมได้กำไรเอาไปแล้วแล้วผมรู้สึก happy กับมันมาก ผมรู้สึกเติมเต็มตัวเองอ่ะ แล้วผมไม่รู้สึกเสียดายไม่โทษตัวเองไม่อะไรด้วยนะครับมาจิตมาเป็นบวก มันเหมือนกับการที่ผมได้เห็นเงินในพอร์ตมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วผม happy กับมันมาก เนี่ยพอร์ตมันเลยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นมันก็คือการทำตามแผนนั่นแหละครับแต่ว่าใส่เงื่อนไขนี้เนาะถ้าโครงสร้างเปลี่ยนเราก็ cut ทิ้งเนี่ยมันคือสมดุลภายในนะครับเราจะก้าวข้ามเรื่องตรงนี้ไปถ้าจะชน TP SL เลยมันก็โอเค แต่คุณต้องฝึกวิชาไร้ใจจริงๆคุณต้องไร้ใจมันได้จริงๆโอเคป่ะคุณต้องไม่สะเทือนใจอะไรเลยคุณต้องไม่รู้สึก คุณต้องไม่รู้สึกว่าแบบโดนทรยศหักหลังอ่ะคุณต้องไม่มีความรู้สึกนั้นขึ้นมาคุณต้องวางแล้วก็ปล่อยมันไปแต่ผมมองว่าเรามีฝีมือเรามี skill อ่ะเราเล่นทำรอบได้นะครับ มันก็โอเคนะ แล้วก็มีรอบไหนบ้างที่ผมพลาดไปนะฮะเดี๋ยวดูผมรู้ตัวว่าผมพลาดผม cut เลยมีนะมีแบบว่าเราพลาด เราก็ cut ทิ้งแล้วเราก็เปลี่ยนทางใหม่นะครับแต่ไม่ค่อยพลาดอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเกือบถึงแล้วโครงสร้างมันเปลี่ยนก่อน เราก็ cut ทิ้งนะครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างเดียวคือมันอาจจะได้กำไรไม่เต็ม max แต่ข้อดีคือได้กำไร แล้วคุณรอดจากตลาด ลองเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกันดูเนาะกำไรอาจจะไม่เต็ม max นะ แต่ข้อดีคือคุณกำไรอะสรุปผลมาในรายเดือนคุณเหลือ อาจจะเหลือมากกว่าคนที่ถือชน TP SL อีกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปเป็นการไปโดนSL ที่มันไม่จำเป็นนะหรือบางทีถือถึง TP SL มันก็กำไรมากกว่า เพราะว่าเวลารอบได้ TP RR มันเยอะกว่าก็อยู่ที่ชอบเลยนะครับ นี่มีนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเข้าตรงนี้หวังว่ากำไรมันจะต้องพุ่งขึ้นไป ผมถ้าเกิดเป็นไปตามแผนเนี่ยมันน่าจะต้องขึ้นติดตรงนี้ได้เลย คิดว่าจะต้องขึ้นมาติดผมก็เหมือนเดิม เรื่องจุดเข้าไม่มีปัญหานะครับ ได้เข้าปลายไส้อยู่แล้ว เข้าไปตรงนี้ เปี้ยงเข้าไป กด buy แต่เราก็มาสังเกตโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ ดูซิ buy ไปแล้วรอบนึงนะดูนะ เข้าจุดนี้นะ buy อัดกำไรขึ้นไปนะครับเนี่ยมาถึงจุดเดิม แล้วมันฝ่อลงมาวะ ไปอีกหนึ่งรอบที่ผมปิดก่อนเลยนะครับ เพราะอะไร โซนไส้มันมาแล้ว โซนไส้ก็กำลังบ่งบอกว่า เฮ้ย ราคามันแบบอยากจะทะลุแต่มันก็ไม่ทะลุนะ แปลกๆ ปิดก่อน บวกกับ stochastic ครับสูงแล้ว มันมึงแปลกๆแล้วล่ะ ปิดก่อน เนี่ยพอผมปิดก่อนปุ๊บ ได้กำไรมาอยู่ในมือใช่ป่ะ แล้วผมก็เช็คโครงสร้างอื่นต่อเลย มองใน H1 ใช่ไหมครับว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นะ ผมเปลี่ยนมุมมองครับ เปลี่ยน time frame อื่น ลองมองดูซิ มองใน time frame H4 เปลี่ยนมุมมองดู มองใน time frame H4 เห็นชัดเลยครับว่า อ๋อ pattern หลักของมันมันคือ head and shoulder เห็นปะ pattern หลักคือ head and shoulder ปุ้ง เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ เราไม่ควร buy นะ เราอยู่ตำแหน่งไหล่ขวาของมัน ก็ควรที่จะกลับมาเล่นหน้า sell ก็เปลี่ยนหน้ามาเล่น sell ก็กำไรปังๆเลย เห็นยัง เห็นยังสำหรับผมนะครับกำไรเต็ม max หรือไม่เต็ม max ก็คือกำไรถูกต้อง เน้นรอดนะครับ เคลียร์เนาะทุกคนอันนี้แหละครับ ก็เป็น skill ที่คุณจะต้องไปฝึกนะในปีหน้าและการเทรดคุณจะดีขึ้นคือ skill การตัดสินใจ และ skill การมองโครงสร้างนะครับว่าเอ้ยโครงสร้างตรงนี้มันแปลกๆแล้ว ควรจะรู้นะว่าอะไรมันแปลก แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ได้ว่ามันแปลกหรือมันไม่แปลก คุณต้องมี pattern ในหัวตัวเองก่อนว่า pattern การเทรดของคุณคืออะไร เปลี่ยนแปลงเล่นตามโครงสร้างกันได้นะครับทำไมเกมการเทรดเนี่ยมันถึงไม่100%ถ้าเกิดว่าทำตาม TPSL มันควรจะต้องแบบมี win rate ที่ดีจริงไหมทำไมมันไม่100%ก็เป็นเพราะว่าหน้างานมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเลย หน้างานมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดครับ ดังนั้นนักเทรดที่มีฝีมือเขาก็มองโครงสร้างออกว่ามันเปลี่ยนนะ แล้วก็พลิกหน้าเล่นกันได้ คือจริงๆต้องบอกงี้ว่ามันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันผิดเลย เข้าใจเนาะแต่ว่า พวกเราอะไปยึดติดกันเองว่าแบบนี้มันผิดนะ แบบนี้ไม่ทำนะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่ผิดเลย เทรดให้มันได้กำไรอะ อันนี้คือดีที่สุด จริงไหมใครเห็นด้วยบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าเห็นด้วย มันไม่มีอะไรที่ผิดเลยครับ อยู่ที่ว่าคุณเทรดแบบไหนแล้วมันได้กำไร อะไรที่มันเหมาะกับคุณ อะไรที่มันสมดุลกับคุณ แล้วคุณ happy กับมัน ตามนั้นเลย happy มาก แต่ใครที่รู้สึกว่าหุยยังไม่เซียนว่าฉันจะตัดสินใจ ฉันจะพลิกทางดีไหม หรือจะทำอะไรแบบนี้เล่นไปตามเดิมนะครับ TP SL ตามแผน อันนี้จะ safe และปลอดภัยกว่านะทำไมอาจารย์สอนเทรดนะครับทำไมหลายๆคนที่เขา มาสอนเนี่ย เขาต้องบอกว่าต้องชน TP SL คุณรู้ไหมที่เขาย้ำว่าต้องชนนะ รู้ไหมทำไมเขาถึงต้องบอกแบบนี้ ผมสอนคุณผมก็บอกคุณอย่างนี้เหมือนกันว่าคุณต้องชน TP SL นะต้องชนต้องชนนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันง่ายสำหรับมือใหม่ครับ มันไม่ต้องใช้ประสบการณ์เยอะ มันไม่ต้อง generate อะไรในหัวเยอะ ใช่ไหมบางทีมือใหม่อ่ะมันยังแบบเพิ่งเข้ามาในตลาด เขาเพิ่งเข้ามา เขายังไม่สามารถมองโครงสร้างออกเนาะว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนโครงสร้างแล้วนะ มันจะต้องตัดสินใจยังไง บางทีเขาคิดแล้วมันตีกันในหัวมันแบบมันงงมาก เดี๋ยวพลิกไปพลิกมาล้างพอร์ตเฉยเลยอะไรมันจะเป็นแบบนี้ ยังไม่ถูกฝึกเรื่องการคุม lot size ยังคุมตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวพลิกไปพลิกมาอ้าวตุ้ม พอร์ตแตก ดังนั้นง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่เขาเลยสอนว่าให้ชน TP SL นะ และราคาไปแล้วเลื่อนมากันทุนนะเขาได้สอนแบบนั้นเพราะมันง่ายกับมือใหม่ ใช่มันง่ายกว่ามือใหม่นะครับ มันง่ายสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีประสบการณ์การเทรดแล้ว คุณพลิกทางคุณโอ้โหทุกอย่างมันแล้วแต่คุณจะจัดสรรเลยอ่ะ เพราะจุดประสงค์สุดท้ายมันก็คือการมีกำไรนะครับ เข้าใจแล้วเนาะไม่มีอะไรผิด ใช่ มันไม่ผิดอ่ะ เทรดแล้วมีกำไรบริหารความเสี่ยงได้รอด happy ครับ เห็นด้วย เห็นด้วย โอเค เคลียร์ เคลียร์ ปลดล็อกไหม
เธอคือกรอบชีวิตที่ฉันอยากเทรักไม่ต้องการใครแค่มีเธอเท่านั้นเจ้าชายสายเทระคนนี้พร้อมรักทั้งวันแค่เธออยู่ด้วยกันทุกวันก็ชนะใจ